หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่หลายคนบนโลกให้ความสนใจ มันถูกตีพิมพ์และเผยแพร่ครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ในประเทศอังกฤษ ซึ่งผมยังไม่ได้ลืมตามาดูโลกด้วยซ้ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Homunculus Teller ช่องที่คุณจะได้รับฟังเรื่องราวที่ผมประทับใจจากหนังสือที่ผมเลือกมา พร้อมรับชมภาพประกอบที่กำลังถูกวาดอยู่เนื้อหาต่อไปนี้ถูกเรียบเรียงใหม่โดยผู้เล่าเรื่อง เพื่อแชร์ความรู้สึกและบรรยากาศที่ได้รับจากการอ่าน บทที่หนึ่ง เด็กชายผู้รอดชีวิต มีตำนานเล่าขานกันในหมู่พ่อมดแม่มด ว่าคืนหนึ่ง เด็กทารกน้อยถูกทิ้งไว้หน้าบ้านธรรมดาหลังหนึ่ง โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าโลกเวทมนต์ได้เปลี่ยนแปลงไปครั้งใหญ่เพราะเขา บ้านหลังนั้นคือบ้านเลขที่สี่ ซอยพรีเวทบ้านของครอบครัวเดอร์สลีย์ ผู้ที่รักในความธรรมดาอย่างสุดหัวใจ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างราบเรียบ เรียบจนถึงขั้นระแวงทุกอย่างที่แตกต่าง แต่ภายใต้บ้านที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซ่อนอยู่ กลับมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่รออยู่หน้าประตู ในเช้าวันอังคารที่ดูเหมือนวันธรรมดา บางสิ่งเริ่มเปลี่ยนไป แมวลายทางตัวหนึ่งนั่งนิ่งอยู่หน้าบ้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง มันนิ่งซะจนดูจะไม่ใช่แมวธรรมดาแต่เหมือนมันกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่าง หรือว่าใครบางคนอยู่ ข้างในบ้าน เวอร์นอน เดอร์สลีย์กำลังเลือกเน็กไทเพื่อไปทำงาน เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ไม่ชอบอะไรแปลกประหลาด เขาจูบลาเพทูเนียภรรยาของเขา และพยายามจะจูบลาดัดลีย์ ลูกชายตัวเล็กวัยกำลังซน แต่โดนปาจานซีเรียลสวนกลับมาแทนคนในบ้านไม่มีใครสังเกตเลยว่ามีนกฮูกตัวใหญ่บินผ่านหน้าต่างไปเงียบๆ เมื่อเวอร์นอนออกจากบ้าน เขากำลังจะขับรถไปทำงานเหมือนทุกวัน แต่วันนี้มีบางอย่างแปลกไป ที่หัวมุมถนน เขาเห็นแมวตัวนั้นที่นั่งนิ่งอยู่กำลังอ่านแผนที่ มันเป็นเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่เขาจะกระพริบตา และเมื่อเขามองดูดีๆอีกครั้ง เขาก็มองไม่เห็นแผนที่แล้ว เมื่อเข้าใกล้ตัวเมืองสิ่งผิดปกติก็ยิ่งชัดเจนขึ้น คนกลุ่มหนึ่งแต่งตัวด้วยเสื้อคลุมยาว มันดูแปลกตามาก พวกเขายิ้มให้กัน กระซิบกระซาบราวกับว่ากำลังมีข่าวดี และสิ่งที่ขัดใจเวอร์นอนที่สุดคือ คนเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ใหญ่ รุ่นราวใกล้เคียงกับเขา ไม่ใช่วัยรุ่นอย่างที่เขาคิดในตอนแรก พอถึงเวลาพักเที่ยงที่เวอร์นอนออกไปซื้อของระหว่างพักเขาก็ได้ยินคำบางคำจากคนที่สวมเสื้อคลุมแปลกๆว่า พอตเตอร์ แฮร์รี่ พอตเตอร์ หัวใจของเวอร์นอนเต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล ชื่อที่เขาไม่คาดคิดกลับปรากฏขึ้นท่ามกลางกลุ่มคนแปลกประหลาด เขารีบกลับไปที่ทำงานทันที และนั่นคือจุดเริ่มต้นของวันที่เขาไม่สามารถทำงานได้เลยแม้แต่นิดเดียว พอตกเย็น ขณะเขากำลังจะกลับบ้าน เวอร์นอนชนเข้ากับชายแก่ในเสื้อคลุมสีม่วง ชายชราคนนั้นหัวเราะ ยิ้มกว้าง และพูดกับเขาว่าไม่มีอะไรจะทำให้เขาอารมณ์เสียได้ในวันนี้ คนที่คุณก็รู้ว่าใครได้หายไปแล้ว เวอร์นอนยืนนิ่ง เหมือนถูกแช่แข็งไว้ที่กลางทางเดิน เมื่อเวอร์นอนกลับถึงบ้าน เขาพยายามทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจกลับปั่นป่วน ในขณะเดียวกัน แมวตัวนั้นก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิม ราวกับกำลังเฝ้าบ้านหลังนี้ด้วยความตั้งใจ และในคืนนั้นเอง ขณะที่ครอบครัวเดอร์สลีย์หลับไหล ชายชราคนหนึ่งปรากฏตัวท่ามกลางความมืด ในมือของเขามีอุปกรณ์อันเล็กๆ ที่สามารถดูดแสงไฟตามถนนให้หายวับไปได้ เขาชื่อว่าอัลบัส ดัมเบิลดอร์ เขาไม่ได้มาเพียงลำพัง แมวลายทางตัวนั้นที่นั่งนิ่งสงบ แปรเปลี่ยนเป็นผู้หญิงในชุดคลุมสีเขียวมรกต ศาสตราจารย์มักกอนนากัลปรากฏกายขึ้น เธอจ้องหน้าเขา และพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้น บทสนทนาของทั้งคู่เผยให้เห็นความจริงที่สะเทือนใจ บางคนได้กล่าวว่า พ่อแม่ของเด็กน้อยคนนั้น ถูกพรากไปด้วยเวทมนต์มืด จากผู้ที่แม้แต่ชื่อก็ยังไม่มีใครกล้าเอ่ย แต่เด็กน้อยคนนั้นกลับรอดมาได้ ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร และไม่มีใครรู้ว่าเป็นไปได้ยังไง ดัมเบิลดอร์จึงมาที่นี่เพื่อมอบชีวิตใหม่ให้กับเด็กน้อยคนนั้น ไม่นานเสียงเครื่องยนต์ดังมาจากท้องฟ้า มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ลอยลงมาจากความมืดมิด แฮกริดปรากฏตัวพร้อมร่างยักษ์ และในอ้อมแขนของเขาคือเด็กทารกตัวน้อย ผู้มีรอยแผลเป็นรูปสายฟ้าอยู่บนหน้าผาก เขาคือแฮร์รี่ พอตเตอร์ เด็กชายผู้ไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยสักนิด พวกเขาวางแฮร์รี่ไว้หน้าประตูบ้าน พร้อมจดหมายหนึ่งฉบับที่บอกเล่าทุกอย่าง แฮกริดที่ดูเหมือนจะร่างใหญ่กว่าคนทั่วๆไป เขาร้องไห้มีน้ำตาออกมาให้กับการจากลาในค่ำคืนนี้ มันไม่มีดนตรี ไม่มีเสียงเฉลิมฉลอง มีเพียงความเงียบ และแสงไฟก็ค่อยๆกลับมา แฮกริดหายไปในความมืด มักกอนนากัลกลับกลายร่างเป็นแมว และดัมเบิลดอร์บอกลาเด็กน้อยด้วยเสียงกระซิบ ขอให้โชคดีนะแฮร์รี่ เราได้เดินทางมาจนจบบทที่หนึ่งของหนังสือเล่มแรกแล้ว ฉากที่ผมชอบที่สุดคือฉากที่แฮกริดชายร่างยักษ์ที่ตัวใหญ่กว่าคนทั่วๆไปได้หลั่งน้ำตาออกมา ภายนอกเขาอาจจะดูแปลกตา แต่ว่าความจริงแล้วภายในของเขานั้นก็ไม่ได้ต่างกับคนอื่นเลยแม้สักนิด เอาล่ะ หวังว่าการเดินทางของเราในวันนี้จะนำพาความสุขและบรรยากาศดีๆมาให้กับทุกคน อย่างไรแล้วก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีอย่างเช่นเคย และใครที่ไม่ได้กำลังนอนก็ขอให้มีวันที่ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทต่อไป กระจกล่องหน สวัสดีครับ